นะคะว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะคุณผู้ชมคะเราได้เป็นหนึ่งในรายการเดียวเลยนะคะที่ได้พูดคุยกับ Nadech Kugimiya ค่ะอาทิตย์ที่แล้วคุยค้างกันไว้ยังไงอาทิตย์นี้กลับไปคุยกับเขาต่อค่ะ
คุณพ่อเคยโดนไฟช็อตครั้งหนึ่ง
อุ้ย
จากความสะเพร่าของพนักงานคนหนึ่งที่บอกว่าสับคัทเอาท์แล้วแต่จริงๆไม่ได้สับ
โอ้ย น่ากลัวมาก
แล้วก็ไปติดตั้งที่โรงงานโรงงานหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่าขึ้นไปในห้างนะเขาจะเรียกว่าในห้างคุณพ่อในห้างก็ขึ้นไปเช็คไฟเองปรากฏว่าโดนช็อตก็เหมือนคนปกติอะคือมันแบบมันด่างครับ
อ่า อ่าอ่า
มันด่างทั้งแขนเลยอะใช่แล้วก็ท่านพ่อก็เลยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเราต้องรอบคอบด้วยตัวของเราเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ
อ่า เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดี
ใช่ใช่
คุณพ่อมีคำสอนคำหนึ่งที่ดีมากเลยบอกว่าคุณพ่อบอกว่าไม่มีคำว่าประสบความสำเร็จมีแค่ทำได้กับทำไม่ได้แค่นั้น
ครับคือชีวิตมันมีจุดมุ่งหมายแต่มันไม่มีจุดจบเราจะมากะว่าเราประสบความสำเร็จได้เมื่อไหร่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราบอกได้กับตัวเองเท่านั้นแต่
อืม
ให้คนอื่นมาบอกเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
นั่นก็แสดงว่าเราก็ยังไม่รู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จแต่ว่าที่บอกว่าประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนเราก็กะไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถามว่าทำได้ทำไม่ได้หรือว่ามีความสุขหรือไม่มีความสุขแค่นั้นเอง
อืม อืม แค่นั้นเองที่เราทำอยู่
ใช่ ครับ
ทุกวันนี้เราเห็นใน IG แม่แก้วคือพี่แบร์ดูแลคุณพ่อดีมากตอนนี้สุขภาพคุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
คุณพ่อก็ชราลงนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของสภาพร่างกายอะไรต่างๆก็เป็นไปตามวัยเราก็ดูแลคุณพ่ออย่างเต็มที่เราเห็นแต่ความสุขที่เขามีให้เราอะ
ค่ะ อืมอืม
นะฮะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ลูกคนนี้ทดแทนบุญคุณแบบเต็มที่
เต็มที่จริงๆทำทุกอย่าง
พาไปกินข้าวพาไปนู่นอาบน้ำให้หรือว่าอาบน้ำด้วยกันเวลาเราไป ออนเซ็นกับพ่อหรืออะไรเงี้ยก็จะอาบน้ำให้อะไรเงี้ยจะดูแลแล้วก็แม้กระทั่งอยู่ที่เนี่ยเราก็จะจัดทริปจัด plan อะไรทุกอย่างให้คุณพ่อได้แบบมีกิจกรรมกับเราเราได้มีกิจกรรมกับท่านรวมถึงคนในครอบครัวหลายๆคนด้วยใช่
ไปเล่น wakeboard ก็เห็นเอาคุณพ่อไป
ก็พาคุณพ่อไปด้วยบางทีแกก็อยากลงไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยเราก็มีครั้งนึงลงไปเองเราก็เป็นห่วง ใช่แบบบางทีเล่นๆอยู่แบบเฮ้ยป้าอะไรเงี้ย ทิ้ง ถอดเบาะว่ายไปหาจ้ำไปหาแกเลยอะไรเงี้ย
ก็นึกว่าออนเซ็นก็ลงมาแช่นิดนึงแต่ว่าตอนคุณพ่อสุขภาพดีๆได้ข่าวว่าบ้าพลังกันมากพ่อลูก
ออนเซ็น ก็คุณพ่อเป็นนักคาราเต้สายดำของโรงเรียนคุณพ่อเกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดี
ฮะ อ่าฮะ
ยังเป็นเด็กอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะผ่านอะไรที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าวิกฤตแล้วก็ความลำบากมาค่อนข้างมาก
อ่า อืม
เขาจะเข้าใจว่าชีวิตมันไม่แฟร์หรือว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราควรต้องยอมรับอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจในการใช้ชีวิตในปัจจุบันในโลกที่มันเรียกได้ว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยแบบรู้สึก มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมั่นในตัวคุณพ่อคนนี้มาก
กับคุณพ่อนี่เรียกว่าเป็นฮีโร่
ครับ
กับคุณแม่นี่สนิทกันมากกับแม่แก้วเนาะได้ข่าวว่า รักมากทุกวันต้องโทร good night kiss กันเหรอ
คือจะมีวิธีการในการที่จะแสดงออกทางความรักอะไรเงี้ยครับ
ขี้อ้อนแม่อย่างนี้
ไม่เชิงขี้อ้อนนะครับคือจะมีแบบ good morning good night
Good night กอดหอมตลอดเวลา
ใช่ครับเรารู้สึกว่ามันเราทำอย่างนี้มาค่อนข้างนานแล้วเราก็ยังทำไปเรื่อยๆถามว่ากลัวไหมกลัวครับแต่กลัวผีมากกว่า
ชีวิตนี้กลัวแม่ที่สุดมะ เออได้ข่าวว่ากลัวผีมากเพราะว่าพี่บีสแกล้ง
พี่บีทแหละเป็นคนที่แกล้งตลอดแล้วแต่ก่อนอาบน้ำด้วยกันแล้วก็เวลาพี่นั่งส้วมนะผมอาบมันจะมีม่านนะม่านแล้วพี่นั่งเงียบๆผมก็อาบแล้วร้องเพลงไปแกจะแบบลูดม่านแบบแรงๆอ่ะฟุบอะไรเงี้ยแล้วก็พูดคำว่าอ่ะบีเดบะ
เออ เดี๋ยวน่ากลัวตรงไหน น่ากลัวตรงไหนอะแม่
แบบอ่ะบีเดบะอะไรเงี้ย
ก็ไม่น่ากลัว
เราเป็นคนที่ชอบดูหนังผีด้วยกันเพราะพี่เป็นคนชอบดูหนังผีมาก
เราก็เลยต้องดู
เราจะดูแต่เรากลัวเราก็อยากดูอะแต่ว่าเราก็จะกลัวแล้วก็ลาอาบน้ำคนเดียวไม่ได้
เออ
คืออาบได้เราต้องเปิดประตูไว้หรือบาง
ณเดชน์อาบน้ำไม่ปิดประตูคุณคะดิฉันพูดเลย
ไม่ปิดประตูบางทีก็จะแบบต้องให้ใครสักคนนะมายืนแบบหน้าประตูให้ไม่ก็หน้าห้องน้ำใช่ไหมประตูห้องน้ำแล้วก็อันนี้ประตูห้องนอนถ้ามีใครอยู่ในห้องนอนก็เปิดประตูห้องนอนไว้แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำไว้เวลาผมอาบน้ำก็จะได้รู้สึกว่า
นอนคนเดียวไม่ได้ อ่า อ่า มีคนอยู่ด้วย
มันมีช่องทางที่เราจะวิ่งออกจากห้องน้ำได้ค่อนข้างเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย
Nadech Kugimiya อาบน้ำไม่ปิดประตูนอนคนเดียวก็ไม่ได้
ครับ แต่ก่อนนอนไม่ได้เลย
เอาเนี้ยที่จะบวชเนี่ยได้ข่าวว่านอนกุฏิก็กลัว
ก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะปักกุดหรือว่านอนกุฏิกุฏินี้ก็ต้องคือที่วัดเนี่ยถ้าไม่ใช่ในตัวอาคารจะไม่มีไฟเพราะเขาใช้เครื่องปั่นทุกก้าวที่เราเดินไปต้องใช้ไฟฉาย
อ่า
แล้วก็กุฏิห่างจากตัวที่ทำวัดเช้าวัดเย็นเนี่ยประมาณโลหนึ่งแต่ก็มีวันหนึ่งที่ล่าสุดเพิ่งไปจำที่ไปอยู่วัดมาก็เลยมีโอกาสได้นอนคนเดียวคืนหนึ่งสารพัดเลยครับหมายถึงว่าคิดไป อุตลุดเลยว่าหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมแต่หน้าต่างเล็กกว่านี้นะแบบว่าเฮ้ยถ้ามีหน้าเขียวๆผมมาล่ะจะทำไงดีจะทำไงก่อน
คิดก่อนเลย
คิดก่อนเลยว่าวิ่งวิ่งวิ่งแล้วถ้าสะดุดผ้าห่มล่ะแล้วถ้าวิ่งไปแล้วประตูเปิดไม่ได้ล่ะแล้วว่าถ้าวิ่งไม่ออกล่ะแล้วบอกว่าเอาวะถ้าผ่านคืนนี้ไปได้เนี่ยต่อให้บวชเนี่ยมันก็ต้องทำได้ก็เลยตัดสินใจที่จะ หลับตาลงก็คือคิดนะคิดแล้วก็แบบค่อยๆเงียบอะเอาตัวเองเงียบสุดแบบเงียบเกินไปว่ะไม่ได้ไม่ได้
เออเออเออ โอ้
เดินไปเปิดพัดลม ฟุบฟุบฟุบอ๋อโอเคสบายใจแล้วมีเพื่อน
มีพัดลมเป็นเพื่อน
มีพัดลมเป็นเพื่อนก็ถามวันนั้นไปถามหลวงพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นพระอาจารย์ที่มาแบบคุมให้เขาก็บอกว่าผมถามว่าพระอาจารย์ถามจริงนะเจอไหมครับ
เออเออ
เขาบอกว่าโยมอาตมาพูดจริงนะอาตมาบวชครั้งแรกเลยเนี่ย1 เดือนเต็มๆอาตมาปิดไฟไม่ได้เลย
พี่แบร์เข้าวงการตอน
8 ถึง 9 ปีที่แล้วครับก็พี่เอ
มันด้านด้นไป
ไปเจอที่โรงเรียนครับจากการแนะนำของคนรู้จักในโรงเรียน
อืม
แล้วก็คนรู้จักของพี่เอก็พี่เอก็ไปเจอเลยวันนั้นไปเจอที่โรงเรียนแล้วก็ พี่เอเป็น ผู้จัดการของน้องอ้ำพัชราภานะก็อะไรเงี้ยแล้วก็พี่เออยากจะเจอคุณแม่จังเลยก็อะไรตอนนั้นเราก็ปล่อยให้คุณแม่เราคุยเราก็ออกไปออกกำลังกายกับเพื่อนข้างนอกบ้าน
อืม
สรุปท้ายสุดเนี่ยพี่เอก็ให้ไป cast งานไปถ่ายก่อนไปถ่ายเหมือนถ่าย present นะครับ
ค่ะ
เราไปขายลูกค้าก็มีบ้างบางทีไปถ่ายแบบ
อ่าอ่า อ่า
เดินแบบอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นก็มีปะบ่ายอยู่ปีหนึ่งตอนนั้นผมม .5 จะย่างเข้าม.6
อ่า อืม
แล้วพอมาช่วงม.6 ก็ได้มาเจอกับพี่หนุ่มกฤษช่วงนั้นก็มีละครเรื่องแรกติดต่อเข้ามานั่นก็คือเงารักดวงใจ
เงารักลวงใจตอนนั้นคิดว่าไม่ยากหรอกเล่นละคร
ครับ
เข้ามาพร้อมกับหมากปริญ
พี่หมาก
มีมิ้นท์
มีพี่มิ้น
มีกุ๊บกิ๊บ
มีพี่กุ๊บกิ๊บ
อ่าเป็นไงมั่ง
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่มันเป็นเพื่อน
อืม
ที่รู้จักกันมาตั้งแต่แรกครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเล่นละครทั้งพี่หมากยิ่งสนิทกันมากเลยแล้วปรากฏว่าพอมาเล่นละครด้วยกันมันเลยแบบคลายความกังวลในเรื่องของคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่มันมากังวลในเรื่องของเอ๊ะละครมาเล่นยังไงวะหรืออะไรเงี้ย
อ้าวจากตอนแรกคิดว่าไม่ยากเป็นไงเข้าฉากวันแรก
ครับ โอ้โหเข้าฉากวันแรกผมว่ามันโอเคเพราะว่าหนึ่งคือเล่นเป็นคนพิการไงครับคนที่มันขยับอะไรไม่ได้
เข้าฉากวันแรกโอเค มันยิ่งยากนะมันยิ่งยาก
ฮะ อาจจะเป็นความฟลุกหรือความอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเครียดไหมครับเครียดตอนนั้นเครียดมากมันไม่ได้ง่ายนะครับและแต่ว่ามันน่าสนใจมันน่าสนใจตอนที่มาเห็นการทำงานของการถ่ายทำละครแล้วก็ศาสตร์ของการเล่นละครเพราะว่าที่เราเล่นด้วยมีทั้งพี่ดุ๊กภานุเดช
พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบพี่นก พี่สุยผมอาจจะไม่ได้ร่วมเยอะแต่ว่าก็เจอแล้วก็พี่รอนที่เล่นเป็นคุณพ่อ่
สุย อ่าลุงอีทรอนใช
นะครับก็แบบเขาก็สอนอะไรค่อนข้างเยอะ
ตอนนั้นคือยังอยู่ม.6
ใช่ครับอยู่ม
ใช้วิธีการนั่งรถทัวร์มาถ่ายละครพี่จำได้มีผ้าขาวม้ามาไม่ขึ้นเครื่องบินด้วย
ครับ ไม่ขึ้นครับเพราะว่าเรา
กลัวเสียค่าเครื่องบินฟรี
ถูกต้องครับผม
กลัวเขาไม่จ้างต่อกลัวว่าไม่ดังกลัวไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเปลืองค่าเครื่องบิน
ช่วงนั้นค่าเครื่องบินไม่ได้สูงมากนะตอนนั้นไปกลับยังพันกว่าบาทแต่ว่าตอนนั้นผมอาศัยคือ5 ทุ่ม
เออ
เรียนเสร็จเก็บของจากบ้านนั่งรถ5 ทุ่มมาเพื่อที่จะมาถึงนี่ประมาณตี 5
อืม
กลับบ้านพี่เอขึ้นรถตู้ไปทำงานมันก็เลยแบบต้องมีวิธีนี้วิธีเดียวแหละที่จะบริหารเวลาที่ให้เรียนได้เต็มแล้วก็ทำงานได้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยปรากฏว่าการนั่งรถทัวร์เป็นทางออกที่ดีที่สุด
ได้เต็มที่ มีอาทิตย์หนึ่งนางนั่งเครื่องมานางจำบทไม่ได้เลยนางเมาเครื่องบินหรืออะไรก็ไม่รู้
ก็มันก็ได้ผ่านจุดที่มันไม่ได้เป็นจุดที่แบบการเข้ามามันไม่ได้ง่ายซะทีเดียวอ่ะเราก็ต้องผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะทั้งจากแรงของตัวเองความอดทนของตัวเองด้วยแล้วก็สิ่งที่คนอื่นมอบให้กับเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
จบเรื่องแรกไปคิดว่าตัวเองชอบละครไหมหรือยังไม่รู้
รู้สึกชอบ นะครับรู้สึกชอบรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกอยากกลับมาทำอะไรอยากกลับมาอยู่ใน วงโคจรตรงเนี้ย
ตรงนี้ อืม
กับสังคมที่เป็นแบบเนี้ยแบบอยู่ในกองถ่ายบอก
อืม กองถ่ายเรื่องแรกเรียกว่าเป็นการแนะนำตัวแต่เรื่องที่สองคุณพระช่วยมันปุ้งปังปุ้งปังมากทีเดียวคือหลังจากเงา